ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ ห้าสิบแปด คอมพิวเตอร์แห่งจิตใจ พวกเราขอย้ำเตือนว่า จิตใจของพวกคุณไม่ใช่ผู้ที่พวกคุณเป็น เพราะว่าพวกคุณคือแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า จิตใจของพวกคุณเป็นแต่เพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็เป็นเครื่องมือที่น่าทึ่งมากๆ เพราะว่ามันทำให้พวกคุณสามารถเชื่อมประสานกับโลกแห่งความเป็นจริงโลกนี้ได้ แต่ว่ายังไงเสีย มันก็เป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้นเอง จงทำตัวเป็นผู้สังเกตการณ์ดูจิตใจของตัวเอง เพราะว่าผู้สังเกตการณ์จากภายในนี้เอง คือผู้ที่รู้สึกประทับใจกับพระอาทิตย์ขึ้น หรือรู้สึกตื่นเต้นดีใจ เมื่อเห็นกวางวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า จิตใจเป็นส่วนที่มีคุณค่า และมีความจำเป็นต่อการปฏิบัติการอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงโลกนี้เป็นอย่างมาก จิตใจของพวกคุณคือหนึ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ล้ำยุคมากที่สุด ที่สามารถทำงานที่น่าทึ่งได้สารพัด ด้วยความจุของหน่วยความจำและโปรแกรมขนาดมหาศาล เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าจิตใจเครื่องนี้ ปกติแล้ว มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ มันจะตอบสนองต่อโปรแกรมต่างๆ ที่ทำหน้าที่คอยปกป้อง และรักษาความอยู่ดีมีสุข และการมีชีวิตรอดของมนุษย์ผู้นั้นเอาไว้ ซึ่งโปรแกรมอัตโนมัติเหล่านี้ได้ถูกติดตั้งเข้ามาในระบบความคิด และในระบบความเชื่อของพวกคุณเอง โดยคนอื่นๆ เช่น โดยพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือครูบาอาจารย์ หรือสังคมของพวกคุณเอง เป็นต้น โปรแกรมเหล่านี้หรือความเชื่อเหล่านี้ได้ถูกติดตั้งเข้ามาบนคลื่นความถี่ทางอารมณ์ และก็จะถูกกระตุ้นการทำงานโดยคลื่นความถี่ที่เหมือนกัน หรือคล้ายๆกันนี้ ดังนั้นเมื่อใดที่โปรแกรมความคิดหรือความเชื่อของพวกคุณถูกกระตุ้นให้ทำงานขึ้นมาแล้ว ร่างกายเนื้อ สารเคมี ปฏิกิริยาต่างๆ ในร่างกายเนื้อของพวกคุณก็จะตอบสนองตามไปด้วยทั้งหมด ซึ่งเมื่อถึงขั้นนี้แล้ว พวกคุณก็จะตอบสนองด้วยปฏิกิริยาเดิมๆ หรือคล้ายๆเดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการตอบสนองด้วยปฏิกิริยาเดิมๆ หรือคล้ายๆเดิมที่ว่านี้ ก็จะถูกกระตุ้นโดยสถานการณ์แห่งความกลัว เช่น กลัวการสูญเสีย กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวการได้รับอันตราย หรือกลัวตาย เป็นต้น จงจำไว้ว่า พวกคุณกำลังตื่นขึ้นมาอยู่ แล้วก็กำลังจะตระหนักรู้ แล้วว่าพวกคุณเป็นอะไรที่มากกว่าจิตใจของตัวเอง หรือความคิดของตัวเอง และความเชื่อของตัวเองอยู่ และมิหนำซ้ำ พวกคุณก็เป็นอะไรที่มากกว่าอีโก้ของตัวเองอีกด้วยนะ ด้วยรักจาก The Team